โอมชัน วันนี้วันที่ สิบสอง เดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวัน ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานสกุลบรามินของลูกนี้เฉพาะพิเศษ ลูกๆบรามินเท่านั้นที่เต็มไปด้วยความรู้ เดี๋ยวนี้ลูกรู้เกี่ยวกับญาณความรู้นี้ วิญญาณ โยคะที่อยู่เหนือความรู้ความเงียบ และอาญาณก็คือความไม่รู้ คำถาม ความเพียรพยายามง่ายๆอะไรที่ลูกๆควรจะทำเพื่อที่ หัวใจของลูกจะถูกเอาออกไปจากทุกสิ่งอื่นๆได้ คำตอบ เพียงแต่มั่นหมายตัวลูกเองในการทำธุรกิจทางจิตวิญญาณนี้ ลูกนั้นทำงานรับใช้ทางจิตวิญญาณมากเท่าไหร่ หัวใจของลูกก็จะออกมาจากทุกสิ่งอื่นๆได้โดยอัตโนมัติ แล้วลูกก็จะไม่ว่างเว้นในการที่จะเพียรพยายามที่จะได้รับอาณาจักร อย่างไรก็ตาม เช่นเดียวกับการทำงานรับใช้ทางจิตวิญญาณนี้ ลูกก็ยังจะต้องดูแล สิ่งสร้างของลูกที่ลูกได้สร้างขึ้นมา สาระของคุณธรรมจุดแรก เวลาอะไรก็ตามที่ลูกมีให้ใช้เวลานั้นในการทำธุรกิจ วิญญาณ ให้ซึมซับสันสกาของการทำธุรกิจทางจิตวิญญาณ ทำงานรับใช้ที่จะชำระผู้ที่ไม่บริสุทธิ์ จุดที่สองจงเฝ้าพิจารณาอยู่ภายในและจดจำพ่อ อย่าได้ใช้คำว่าโอ้พระเจ้า ดังเช่นที่พ่อนั้นไม่มีความหยิ่งทะนง ดังนั้นลูกๆก็เช่นกันจะต้องไร้ความหยิ่งทะนง พรขอให้ลูกนั้น มีรูปรวมทิพย์ชักตีและกระจายกลิ่นหอมของกระแสอันสูงส่งไปด้วยทัศนคติและความคิดของลูกในจิตใจของลูก ทุกวันนี้ด้วยการช่วยเหลือของสิ่งต่างๆพวกเขากระจายกลิ่นหอมหลายๆชนิดเช่นดอกกุหลาบ และแก่นจันทน์เข้าไปในบรรยากาศ ในหนทางเดียวกันลูกๆทั้งหลายก็จะต้องอยู่ในรูปรวมของทิพย์และชักตีและกระจาย ของความสุขความสงบความรัก และความปิติสุขไปด้วยทัศนคติ และความคิดของลูกในจิตใจของลูก ทุกๆวันในอมฤตเวลาให้ประพรมกระแส ที่สูงส่งที่แตกต่างกัน เหมือนกับน้ำพุให้กับดวงญาณทั้งหลายเหมือนกับว่าลูกนั้นกำลังใช้น้ำกุหลาบประ เพียงแต่เปิดสวิตช์ความคิดของลูกโดยอัตโนมัติแล้วก็จบสิ้นกลิ่นเหม็นของทัศนคติที่ไม่บริสุทธิ์ ในโลก คติพจน์ การรับคลังสมบัติความสุขจากผู้ประทานความสุขเป็นสัญลักษณ์ของความรักของท่าน อัจ โอมชาน